เรื่องโมเน่ได้ไหมคะ
เออได้ไหม
อย่าเพิ่งไลค์นะอย่าเพิ่งกดไลค์กันนะ
อย่าเพิ่งไลค์นะอย่าเพิ่งไลค์นะอย่าเพิ่งกดไลค์นะคะอย่าเพิ่ง เดี๋ยวขอคุยกันก่อน
ไม่
หรือพี่เป๊กอยากรู้ว่าทักไลน์มาถามว่าตอนเรื่องนั้นไม่แตะไม่แตะจริง พอไหมพอไหม
อ่ะพี่เป๊กวันนี้พูดถึงงานก่อนค่ะพี่เป๊กมาร่วมงาน TikTok Awards ค่ะพี่เป๊กค่ะ
ครับ ก็มาร่วมงาน TikTok นะครับ วันนี้ก็มีรับรางวัล TikTok ก็มา ทำไมทุกคนมองหน้าแปลกอะ
เรียกว่าตอนนี้เป็นดาว TikTok เต็มตัวแล้วเลยไหมคะ
โอ้โห มันก็เพิ่งมาเริ่มขายของ ดันขาย ก็ ขายแบบว่า เป็นตัวเองอ่ะ คือมันไม่ได้ขายหรอก คือเล่น TikTok เป็นตัวเองก่อน แล้วก็ธัญญาเขาก็ขายอยู่แล้ว ก็เลยลองช่วยกันดู
ยากกว่าที่คิดไหมครับพี่
ฮะ
ยากกว่าที่คิดไหมครับ
ยากนะ
เออ
แต่สำคัญคือเหนื่อยอ่ะ ไม่เคยรู้ว่าการขายของบน TikTok จะเหนื่อยแบบนี้
เออ
คนที่ไลฟ์แบบ6 ชั่วโมง 7 ชั่วโมงนี่คือเก่งมากอะ
คือต้อง boost energy ตลอดเวลา
เหนื่อยมากนะ จริง
แต่พี่เป๊กขายเก่งมากเลยคนดูก็เยอะมากเลยนะครับ
คนเชียร์เยอะ
คือ มันมึนๆอ่ะ เลย พูดไปเรื่อย
ใช้ช่วงชุลมุนอะไรอย่างงี้
ใช่
รู้สึกว่าคนที่เข้ามาดูจะชอบแบบ energy พี่เป๊กแบบนี้ไหมคะเพราะว่าตอนเราทำ
ชอบแต่พี่ก็แบบพอดูตัวเองแล้วก็รู้สึกแบบว่า บางทีมันก็มากเกินไปนะ
อ๋อ
ก็เลยแบบว่าพยายามแบบว่า control หน่อย
อาจจะได้เห็นมุมจริงของพี่อะไรอย่างเงี้ยด้วยไหมคะ
มุมจริงเลยแหละนั่นน่ะ
เออได้เห็นพี่เป๊กแบบว่าทั้งชิมทั้งใช้ของต่างๆที่เขาแบบมาขายในไลฟ์ด้วยอะพี่เป๊ก
คือต้องยอมรับว่าของที่เราไม่เคยเห็นใน TikTok เนี่ย เยอะมากอะพอมาโดยเฉพาะเรื่องอาหารเนี่ยเรื่องอาหารเสริมแบบเนี้ยมันค่อนข้างหลากหลายมากเลย แล้วก็ จริงๆมีของดีเยอะอะ ซึ่งเราไม่ค่อยได้เคยรู้เลย ถ้าเกิดไม่ได้เข้ามาใน TikTok
พี่เป๊กถือว่าได้ช่วยกับพวกพ่อค้าแม่ค้าที่เขาแบบว่าเพิ่งเริ่มต้นด้วยอ่ะพี่เป๊ก
ครับ
อืมมัน
ก็ช่วยนะ เพราะว่าเรา ก็รับ ทุกคนที่เข้ามาไม่ได้มีการ เลือกอะไรอย่างเงี้ย
พี่เป๊กพอเริ่มขายมาสักพักหนึ่งตอนนี้จับทางได้แล้วยังครับ
ยังไม่ค่อยได้เลย
อ๋อมันก็ต้องปรับเปลี่ยนไปใช่ไหม
มันก็ต้องไปเรื่อยๆตาม
เออ
นะ ตามอารมณ์ด้วย
แต่ก็ยังเป็นตัวของตัวเองตามสไตล์พี่เป๊กอยู่เนาะ
ก็เป็นตัวของตัวเองครับ ใน TikTok นี่จะเห็นตัวเองชัดมากเลยอะ
อะไรมันหนักกว่ากันระหว่างของกินกับของใช้อะไรแบบเนี้ย
ของกิน เยอะๆก็ต้องกินอ่ะ
เออ
เนี่ยแล้วเราก็ต้องพยายามแบบว่า ตื่นมาออกกำลังทุกวันของใช้ก็เยอะมาก ผสมกันไปครับ วันหนึ่งก็ต้องมี6 ชั่วโมง7 ชั่วโมงนะ5 โมงถึงเที่ยงคืนเลยแบบนี้
บางทีต้องแบบทำความรู้จักกับสินค้านั้นๆก่อนเลยครับพี่
นิดนึงครับ ก็เราก็ต้องศึกษาก่อน คืนนึงอ่ะ
ตอนนี้ฮอตหรือยังครับพี่มี
เรียกว่าตอนนี้
ฮะ
คนมาจ้างเยอะยัง เขา
สินค้าเข้าเยอะ
เขามาจ้างให้เราไลฟ์เนี่ยก็มีเยอะครับเยอะ
โอ้แต่
นับเป็นชิ้นประมาณกี่แบรนด์คะ
เรา limit แค่วันละประมาณ20 วันละ20
ค่าตัวแพงหรือยังคะ
ไม่แพงก็แบรนด์หนึ่ง35,000ไม่แพง
อย่างนี้เขา
ก็คือจ้างได้ยังรับได้ตลอด
ก็อาทิตย์หนึ่งก็เอาแค่แบบว่า3 วันอะไรเงี้ยคือมันเหนื่อย แล้วมันต้อง drink หน่อย
อ๋อ
รับขนาดนี้คือเป็นขึ้นแท่นเป็น ดาว TikTok ได้แล้วนะครับพี่เจ
ไม่มันจะเป็น
ยังเหรอ ให้คนอื่นเป็นไปก่อนเหรอไง
เป็นไปก่อนตอนนี้ไม่อยากเป็นดาว
เออ เอออยากเป็นอะไรครับ
เป็นตัวเอง
เออ
พี่เป๊กแล้วเวลาบรรยากาศตอนที่นั่งพูดคุยกันในวงตอนขายของอย่างเงี้ยครับมันมีจังหวะโบ๊ะบ๊ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่เป๊กกั้นขำตัวเองยังไง บางทีแบบเราเล่นมุกเล่นอะไรออกไป
มันลืมตัวบางทีเรา เนี่ยอย่างนั่งอะแอนดรูกับอ้นกับอะไรเงี้ยบางทีมันก็ลืมว่าเรา ไลฟ์อยู่อะไรเงี้ยก็พูดจา ไม่ค่อยเพราะอ่ะ ซึ่งดูตัวเองแล้วดูไม่ดีเลย
แต่ยังไม่เคยเจอปิวใช่ไหมพี่
เออกลัวโดนปิว
ยัง
มีถ้าโดนเตือน
ก็ยังไม่เคยนะ
เตือนไหมอ๋อยัง
อ๋ออย่าง
เราอาจจะไม่ได้เราจะพูดแค่คำไม่เพราะแต่ว่าไม่ได้พูดคำที่ผิดกฎอะไรเขาอะครับ
ไม่ได้ผิดกฎ
แต่คนก็ชอบในสไตล์แบบนี้ของตัวพี่เป๊กเองมันดูเป็นธรรมชาติ
ก็ คนน่าจะเป็นแปลกอะคนไม่เคยเห็น อาจคนอื่นอาจจะไม่เคยเห็นพี่จริงๆว่าเป็นยังไงมากกว่า อันนั้นมันคือจริงๆอะ TikTok มันเรียวมาก
วันหนึ่ง6 ถึง 7 ชั่วโมงพี่เป๊กมันใช้ความพยายามสูงเหมือนกันนะพี่
สูงมากนะเมื่อยอะ
อืม
เมื่อยมึน
<chuckles>
เมา เมื่อยใช้ energy เยอะมาก
เสียงหายบ้างหรือยังคะบางคนเขาไลฟ์จนไม่มีเสียงเลย
เออกระทบสุขภาพไหมพี่
พี่ก็พยายาม ดูแลนะในวันที่เราไม่ได้ไลฟ์เราก็ต้องดูแลตัวเองนิดนึง
5-6 ชั่วโมงที่พี่รัวยาวเลยหรือว่ามีพักช่วงพัก
รัวยาวเลยครับ
รัวยาวเลย
คือแบรนด์เขาขอว่าต้องมี
รัวยาว
บริหาร
พี่เป๊กเท่านั้นด้วยเหมือนกันไหมครับ
ก็ต้องคู่กัน
อ๋อ
ค่ะ
โอเคนะ
เดี๋ยวพี่ไปขอเรื่องวันเกิดนิดนึงได้ไหมคะ
มันเกิดนิดนึงเพิ่งผ่านมา
เพิ่ง ฉลองวันเกิดไปใช่ไหมคะค่ะปีนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ปีนี้ไม่ได้ฉลองอะไรเยอะนะครับก็แค่กันเองเพราะว่ามีเรื่องของ พระราชินีก็เลยไม่ได้แบบว่าจัดอะไรมาก
แต่คุณผู้ชมว่าเลขห้ายังหนุ่มอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยพี่
51เอง
เออ
โอเคนะ
โอเค
พี่เป๊กจะถ่ายรูปก่อนพี่เป๊กถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
เริ่มจะขยับเรื่องอื่นแล้วเนี่ย
พี่เป๊กถ่ายรูปก่อนพี่ถ่ายรูปก่อนโอเคถ่ายรูปก่อนครับ
ฮะ